อืม
ตอนก็เอาลง อันนี้ลง ขั่วใส่กันมาก่อน ขั่วใส่กันมาก่อนครับอันนี้ ปลาร้าปลาเจ้า แล้วก็เอาปลาแดกใส่ แต่ว่าอย่าใส่หลาย อย่าใส่หลายมันสิอันนั้นมันสิเค็ม ใส่พอดีเพราะว่าเนาะแม่ น้ำใส่จักน้อย เพื่อมันใหม่ คนให้มันนั่นเข้าก่อน คนให้มันสุกเข้าก่อนเขาจังใส่นะ เดือดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ยามมื้อเช้าครับมื้อนี้ยามมื้อเช้าเบิ่งกันเมนูบ้านๆครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูบ้านๆนะครับเนาะ คือว่าแกง อ่าไข่ใส่หน่อไม้ส้มครับแกงแกงพวงไข่ใส่หน่อไม้ส้มนะครับเนาะ มาพี่น้องเบิ่งนำกันครับผม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับอ่านี่ครับผม เมื่อกี้ก็กำลังลงหม้อครับเมื่อกี้ลงหม้อนี่ก็ให้ความสิสุกนะครับนะความสิสุกเกิดความสิปรุงรสชาตินะครับเนาะ นี่ครับเอาไว้พอกันครับเอาไว้พอกันครับผมเอาไว้พอกันนะครับเนาะ
เอาน้ำไม่สมมาใส่ ขั่วใส่พร้อมกัน ใส่พริกหลายก็ได้มันหน่อไม้ส้มมันเผ็ดอยู่แล้ว ก็ปล่อย ใส่น้ำ น้ำให้มันเดือดจังหน่อย น้ำหลายบ่อยากซดน้ำหลายก็ใส่หลาย ซดน้ำหน่อยก็ใส่หน่อย มันเดือดบัดนี้ก็จัง นั่นผักลงทิ้งผักลง
สุกไป
ยัง ใส่หลายเพราะว่าน้ำอันนั้นมันออก
เอาปรุงเงี้ยงเนี่ย
ปรุงแค่นั้นนะ แป้งนัวมาใส่หน่อยนึง โหอยู่ในขวดถึง โอ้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 
เราเติมรสชาติเติมรสชาติด้วย ผงนัวหน่อยหนึ่งนะครับนะผงนัวหน่อยหนึ่งนะครับนะ
บ่ บ่ใส่หลายก็แซ่บแล้วเพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮาแซ่บแล้ว
อ่าพวงไข่นะครับนะพวงไข่โอ้ยเบิ่งนะครับไข่นะครับนะ
ก็ใส่มันสุกแล้วก็ใส่ไข่ตูแค่นั้นแหละ
อ่านี่ใส่ผักลงไปครับผักอีตูนะครับนะผักอีตูนะครับมาใส่ผักอีตูลงไปนะครับนะ
เป็นอันว่าสุกแล้ว สุกแล้ว นะ สุกจังหน่อย
นี่สุกเรียบร้อยแล้วครับสุกเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ เป็นไงนะแม่
แซ่บ
แซ่บหรือไป
แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
มาครับมาครับนี่แล้วแล้วนะครับร้อนแล้วแล้วนะครับมาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่นะครับแกงพวงไข่ครับแกงพวงไข่ ใส่หน่อไม้ส้มนะครับนะ มาข้าวสีมาตักไปซิมลองเบิงนะครับนะซิมลองเบิงกันนะครับนะอ่ะพี่น้องนี่ครับเบิงเลยไปเลยครับนี่พวงไข่นะครับนะพวงไข่นะครับเนาะ สิมาซิมเบิงครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับเนาะ อันดับแรกกินหน่อไม้ส้มก่อนครับหน่อไม้ส้มก่อนนะครับเนาะ หอนๆเลยพี่น้องเอ้ยหอนๆเลย เป่าก่อนครับเป่าก่อนเด้อบ่เป่าลวกปากแค่นี้ อืม เปรี้ยวครับหน่อไม้ส้มเปรี้ยวได้ใจครับ อืม แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ นี่พวงไข่ครับพวงไข่ มาเด้อพี่น้องเอ้ยไม่ต้องนะ อืม ไปครับพี่น้องแบบนี้ เราสิไป นั่งกินครับ ครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ก็น่ามากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามลุงต้น ชาแนล นำนะครับเด้อนี่แกงหน่อไม้ส้มใส่พวงไข่ครับผม อ่าพบกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย